ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงพื้นที่ตรวจโรงเรียนเปิดเรียน On site วันแรก ภายใต้มาตรการ Sandbox Safety Zone in School นายวีรชัย นาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเปิดเรียนแบบ On site เป็นวันแรก ที่โรงเรียนอนุบาลพระนครศรีอยุธยา โดยหลังจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ได้เห็นชอบให้โรงเรียนเปิดการเรียนการสอนภาคที่ 2 ปีการศึกษา 2564 สำหรับสถานศึกษาภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ผ่านการประเมิน ภายใต้มาตรการ Sandbox Safety Zone in School เปิดเรียนมั่นใจปลอดภัยไร้โควิด โดยมีนางจุไรรัตน์เอิบกมลผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพระนครศรีอยุธยา และผู้บริหารให้การต้อนรับ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า จากการตรวจเยี่ยมการเปิดเรียนแบบ On site เป็นวันแรก โดยหลังจากที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ได้เห็นชอบให้ทางโรงเรียนเปิดการเรียนการสอนภาคที่ 2 สำหรับสถานศึกษาที่ผ่านการประเมินไทย Stop COVID Plus พบว่าทางโรงเรียนอนุบาลพระนครศรีอยุธยามีระบบการจัดการตามมาตรการของการควบคุมโรคเป็นอย่างดี มีระบบตรวจคัดกรอง และตรวจโควิดด้วยวิธี ATK ก่อนเข้าเรียนในวันแรกครบ 100% นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการฉีดวัคซีนครบทั้ง 2 เข็ม มีการจัดการเรียนการสอนแบบทยอยการเปิดเรียนทีละระดับชั้น เพื่อให้สามารถรองรับหากพบปัญหาได้อย่างปลอดภัยและทันท่วงที ด้านนางจุไรรัตน์เอิบกมลเปิดเผยว่า วันนี้ได้เปิดเรียนแบบ On site เป็นวันแรกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 241 คน ได้ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองและนักเรียนในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด จัดจุดตรวจวัดอุณหภูมิ ตรวจคัดกรองโควิดด้วยวิธี ATK ก่อนเข้าเรียน จัดห้องเรียนขนาดใหญ่กว่าปกติ เพื่อรักษาระยะห่างมากกว่า1เมตร50เซนติเมตร จัดอาหารกล่องแยกแต่ละคนสำหรับมื้ออาหารกลางวัน และเมื่อนักเรียนขึ้นชั้นเรียนแล้ว จะไม่อนุญาตให้นักเรียนลงมาเล่นข้างล่าง เพื่อลดการรวมกลุ่ม จึงขอให้ผู้ปกครองมั่นใจในการส่งบุตรหลานมาเรียนครับ